สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปผ้าชีฟองเบสิกนะคะ คุณลูกค้าค่ะเป็นผ้าชีฟองเบสิกรอบอก 48 นิ้วนะคะ ความยาวอยู่ 26 นะคะ คุณลูกค้าอก 48 ยาว 26 ค่ะ วงแขนนะคะคุณวงแขนรุ่นนี้นะคะ อยู่ที่นะคะ 22 ค่ะ วงแขน 22 รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าจะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ นี่เลยค่ะคุณ สีนี้นะคะจะเป็นสีชมพูนูดนะคะ ตามมาด้วยค่ะ สีม่วงค่ะนะคะ และตามมาด้วยสีเหลืองนะคะ ส่วนตัวที่พี่บีใส่ค่ะ คุณลูกค้าสีแดงค่ะ นี่เขาจะแต่งแต้มนะคะว้ายเป็นโบนะคะ ช่วงแขนค่ะคุณนะ จะเป็นโบช่วงแขนนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เดี๋ยวสลับปลั๊กไฟค่ะ ไฟดับแป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้า โอเค มาแล้วค่ะนะคะ นี่เลย เป็นทรงคอกลมนะคะคุมสะโพกค่ะ ความยาวนะคะ มีด้วยกันสี่สีค่ะ คุณลูกค้าสำหรับงานรุ่นนี้สำหรับงานชีฟองเบสิกแบบนี้ค่ะ แบบต่อไปนะคะ เท่ไหมอะสวยไหมคะคุณ ทรงคอกลมนะคะ บ่านะคะ เขาจะทำเป็นตัวเปิดตรงนี้นิดนึง เพื่อเพิ่มความเก๋ความเซ็กซี่ให้กับตัวเสื้อแล้วตรงนี้นะคะ จะเป็นโบค่ะ คุณลูกค้าเป็นรอบอกนะคะ ตัวนี้ 48 นิ้วนะคะ ความยาวคุมสะโพกนะคะ คุณลูกค้า 48 นิ้วค่ะ คุณลูกค้าค่ะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีเหมือนเดิมนะคะ คุณลูกค้าตัวนี้นะคะจะเป็นสีเขียวหัวเป็ดค่ะ เขียวหัวเป็ดนะคะ คุณลูกค้านะคะ ตามมาด้วยค่ะ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินค่ะ ตามมาด้วยนะคะ ตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้า สีเขียวนะคะ สีเขียวต้องเรียกว่าเขียวมะนาวดีกว่าเนาะเป็นเขียวมะนาวค่ะ คุณลูกค้าถามว่านะคะ สวยทุกสีตัวนี้มีซับในนะคะ ชีฟองรุ่นนี้ทุกตัวมีซับในค่ะ คุณลูกค้านะคะ ใส่แล้วไม่โป๊นะเหมือนที่พี่บีใส่อยู่ตอนนี้ส่วนสีที่พี่บีใส่นะคะ คุณกลีบบัวค่ะ ชมพูกลีบบัวมีด้วยกันทั้งหมดเลยนะคะ คุณลูกค้าสี่สี โอเคไหมคะสี่สีด้วยกันค่ะคุณลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจงานตัวไหนสนใจสีไหนรีบ capture จับจองนะคะคุณลูกค้านะคะต้องการรุ่นไหนมีด้วยกันทั้งหมด4สีเหมือนเดิมค่ะว้าวพี่บีลืมไปค่ะว้าวรูปนี้พี่บีก็หยิบสีแดงโอเคไม่เป็นไรนะคะคุณลูกค้าเป็นทรงคอวีนะคะแขนค่ะจะเป็นโบแบบนี้นะคะเพิ่มความเด่นความเก๋ให้กับตัวเสื้อนะคะความยาวคุมสะโพกนะคะคุณลูกค้า รอบอก48นิ้วอันนี้ค่ะให้คุณลูกค้าเห็นสีกันชัดๆนะคะตัวนี้คือสีน้ำเงินนะคะคุณลูกค้าปลายแขนก็จะเป็นแบบนี้นะคะเบสิกค่ะพื้นเบสิกคุณลูกค้าท่านไหนนะคะชอบงานตัวนี้ต้องรีบจับจองกันด่วนๆนะคะช้าหมดอดสวยนะคะคุณลูกค้าค่ะสำหรับนะคะผ้าชีฟองเบสิกที่ห่างหายกันมาระยะยาวๆเลยนะคะและคลิปแรกลงไปก็มีคุณลูกค้านะคะสอบถามแบบไม่มีแบบอื่นเลยเหรอคะพี่บีจัดให้แล้วนะคะคุณลูกค้าสำหรับตัวนี้แบบนี้รุ่นนี้ในคลิปนี้นะคะคุณลูกค้าคลิปนี้ตัวนี้เป็นทรงคอกลมเหมือนเดิมค่ะแต่แขนค่ะคุณขาจะเป็นแขนระบายแบบนี้นะคะแล้วติดโบค่ะพร้อมทั้งแต่งแต้มนะคะช่วงหน้าอกนะคะให้ดูเด่นดูเท่เพิ่มมากขึ้นบอกเลยนะคะคุณลูกค้าว่าชีฟองเบสิกรอบนี้นะคะคนที่เลือกงานค่ะเดี๋ยวให้เครดิตเขานิดนึงเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอ๊ะแม่ไม่เห็นให้เครดิตเลยพี่จอยเป็นคนเลือกค่ะเพราะว่าบางทีพี่บีทำงานไม่ทันนะคะที่คุณลูกค้าเห็นแบบทุกแบบในคลิปนี้นะคะฝีมือพี่จอยค่ะที่คุณลูกค้าเห็นทุกแบบที่ลงเป็นพื้นเบสิกฝีมือพี่จอยค่ะเพราะว่าพี่จอยเป็นคนนะคะออเดอร์ บางทีอย่างที่แจ้งค่ะคุณลูกค้าว่าบางทีงานเยอะพี่บีไม่ทันจริงๆนะคะพี่จอยก็เลยเป็นคนสั่งงานให้ค่ะสวยใช่ไหมคะคุณลูกค้าแบบดูเด่นดูเท่แล้วดูเก๋ค่ะนะคะคุณลูกค้าสีสีค่ะนะคะตัวนี้จะเป็นสีเขียวหัวเป็ด นะคะตัวนี้จะเป็นสีชมพูกลีบบัวตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินค่ะนะคะและพี่บีใส่ค่ะคือสีม่วง ใช่ไหมคะสีสีนะคะรอบอก48นิ้วทุกแบบค่ะความยาวคุมสะโพกนะคะต้องมี26นิ้วค่ะแล้วตัวนี้เป็นแขนทรงนี้ค่ะคุณ นะคะเป็นแบบนี้ นะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้ capture สอบถามค่ะเดี๋ยวพี่จอยจะใส่รหัสสินค้าไว้ด้านล่างตรงนี้นะคะคุณลูกค้ารีบๆจับจองช้าหมดอดสวยนะคะคุณลูกค้าในคลิปนี้แล้วนะคะตัวนี้นะคะเห็นไหมคะจะเป็นอีกหนึ่งคอตรงนี้จะเป็นโบนะคะเพิ่มความเด่นความเก๋ให้กับตัวเสื้อ นะคะ แขนค่ะคุณลูกค้าจะเป็นแขนสม็อกยางยืดรอบอก 48 นิ้วนะคะ ความยาวคุมสะโพกค่ะนะคะ ความยาวอยู่ 26 นิ้วค่ะคุณ มีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ คุณลูกค้านี่สีนี้นะคะ สีชมพูกลีบบัวค่ะ นะคะ คุณลูกค้าคออย่างที่แจ้งคุณลูกค้าบางทีสีกลมที่ไอสีน้ำเงินที่ใส่อยู่ อาจจะมองไม่ชัดนะคะ พี่บีเลยทำแบบนี้ให้คุณลูกค้าเห็นชัดๆ จะมีโบติดอยู่ตรงช่วงหน้าอกนะคะ แล้วก็แต่งแต้มเป็นแบบนี้ส่วนแขนนะคะ เป็นแขนตุ๊กตานะคะ เป็นสม็อกยางยืดสีสีด้วยกันนะคะ คุณลูกค้าค่ะมีสีแดงค่ะ นะคะ สีเขียวค่ะ พี่บีใส่คือสีน้ำเงินนะคะ แล้วก็สีนี้ค่ะ คุณลูกค้าสีชมพูกลีบบัวนะคะ คุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมด4สีสำหรับแบบสุดท้ายในคลิปนี้นะคะ ทุกรุ่นทุกแบบทุกสี พี่บีต้องให้เครดิตพี่จอยค่ะนะคะว่าพี่จอยเป็นคนสั่งทุกรุ่นในคลิปนี้ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจ capture สอบถามกัน capture สอบถามกันมาด่วนๆเลยนะคะ คุณลูกค้าช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านล่าง รหัสสินค้าจะอยู่ด้านนี้นะคะ พี่จอยจะนะคะให้ ใส่รหัสสินค้าไว้ให้คุณลูกค้าดูนะคะสำหรับวันนี้พี่บีไปก่อนนะคะ คุณลูกค้างานดีๆ งานสวยๆต้องรีบจับจองช้าหมดอดสวยนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวัสดีนะคะ